สวัสดีครับ ท่าน รองอธิการบดี ท่านที่ปรึกษา ท่านผู้อำนวยการ ท่านอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และผู้ร่วมงาน ทุกฝ่ายทุกระดับ วันนี้เป็นวันดี วันที่ผมมีโอกาสที่จะได้อวยพรอวยชัย ให้กำลังใจท่านทั้งหลาย ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า ผมภูมิใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมสร้างความเจริญให้กับมหาวิทยาลัยเกริกด้วยกัน ในขวบปีที่ผ่านไป ผมได้เรียนรู้ว่าทุกฝ่ายทุกระดับ ทุกคณะ หรือทุกคน ได้ลงทุนลงแรง แบ่งปันความรู้ความคิด ช่วยกันสร้าง มหาวิทยาลัยเกริกให้ก้าวหน้ามาจนกระทั่งวันนี้ มหาวิทยาลัยเกริกวันนี้ มีจุดเด่นหลายด้านหลายประการ ที่สังคมไทยยกย่องยอมรับ เรามีนักศึกษาจีนที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นมากจนกระทั่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และในขณะเดียวกันจุดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะมีนานาชาติที่เป็นภาษาจีนแล้ว เรามีภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ยังคงมั่นคงแข็งแรงอยู่ เรามีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพเพิ่มขึ้น ทำให้มีความหมายความสำคัญต่อสังคมไทย เป็นสง่าราศี แก่มหาวิทยาลัยเกริกด้วย ซึ่งกิจกรรมในรอบปี2ปีที่ผ่านไปนี้ วิทยาลัยนานาชาติ อิสลาม กรุงเทพ ได้มีบทบาทสำคัญ โดดเด่นมาก สำหรับปีต่อไปข้างหน้าผมก็คิดว่างานเก่าๆที่เราทรงจำไว้แล้วทำได้ดี เราจะมีกำลังใจในการทำให้ดียิ่งขึ้น อย่างน้อยที่สุดที่ผม นั่งมองดู การเติบโต ของมหาวิทยาลัยเราหรือมหาวิทยาลัยต่างๆในวันนี้และวันข้างหน้าที่เห็นเนี่ยอย่างน้อยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราคงจะมีมากขึ้น แนบเนียน มากขึ้น การที่จะส่งเสริมให้เกิดมีความหมายคำว่า นวัตกรรมก็จะมีมากขึ้น เพราะว่านวัตกรรมนั้นเป็นเครื่องมือ และสัญลักษณ์ที่สำคัญของความเป็นมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นอุดมศึกษา อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของเราก็คือการผสมผสาน วิชาต่างๆ ให้เหมาะสมกลมกลืนกัน เพราะเราจะเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งเพื่อไปประกอบอาชีพนั้น คงได้ผลดีระดับหนึ่ง แต่การต้องเรียนรู้ผสมผสานกับวิชาอื่นๆด้วยก็จะทำให้ความเป็นผู้นำโดดเด่นยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น และที่สำคัญที่ผมอยากย้ำอยู่เสมอ ก็คือความหมายของคำว่าการส่งเสริมคุณธรรม อยากจะให้ชื่อว่า คุณธรรม นำชัย หรือว่าศรัทธาในคุณธรรม ทุกอาชีพ ทุกศาสนา ทุกชาติทุกสังคม มักจะยกย่องชื่นชมคนดีที่มีคุณธรรม คำสอนในศาสนาต่างๆ ก็มีคุณค่า แต่ที่สำคัญที่สุดที่มีความตรงกัน ในวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งตะวันออกทั้งตะวันตกก็คือความมีกตัญญูกตเวที มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน แล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันที่เราเรียกว่า มีความรักสามัคคี คือรักกันก่อให้เกิดความสามัคคีกัน ไม่ทำให้เกิดการแตกแยกหรือแบ่งแยก เป็นเรื่องสำคัญมาก คุณธรรมเหล่านี้ อาจจะไม่ได้สอนเป็นวิชาโดยตรงในวิชาต่างๆในคณะต่างๆในพวกเรา แต่ผมอยากจะเห็นครูบาอาจารย์ทุกท่าน เข้าสอนหนังสือแต่ละครั้งแต่ละวิชา ติดไม้ติดมือไป พูด วันละนิดวันละหน่อย วันละนาทีสองนาที ในเรื่องตัวอย่างแห่งคุณธรรมที่ดี ก็จะเป็นการเสริม คุณธรรมและคุณค่าของชีวิตของนักศึกษา ของเพื่อนร่วมงานด้วย และอันสุดท้ายที่ผมคิดถึงอยู่เสมอในการส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเราก็คือ เทคโนโลยีเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร เพราะเราจะมีการเรียนการสอน ที่เรียกว่าออนไลน์นี่มากขึ้นและมากขึ้น เทคโนโลยีในด้านสื่อสารก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องการศึกษา จึงอาจจะเกี่ยวข้องกับคำว่า Big Data เกี่ยวข้องกับ AI หรือที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่า Digitalization ผมคิดว่าเรื่องนี้เราควรจะมีทั้งการเรียนการสอนในห้องเรียน และนอกห้องเรียน หรือในกลุ่ม หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ของเราเอง หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ธุรการบริหารต่างๆ ก็ควรจะได้รับโอกาสเรียนรู้ศึกษา เพื่อที่เราจะได้ไปพร้อมๆกัน ก้าวหน้าพร้อมๆกัน เพราะสิ่งเหล่านี้นอกจากมีประโยชน์ต่อส่วนตัว ต่อการศึกษาแล้ว ในชีวิตประจำวันในชุมชน ในสังคมในประเทศชาติ ก็จะช่วยได้มากครับ ครับในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือบูชา นะครับ ทุกลัทธิทุกศาสนา ขอให้พวกเรา ได้รับ พรอันประเสริฐ และแรงจูงใจ ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมดีงาม และพบแต่ความสุขความเจริญ เป็นผู้มีโอกาส ได้สร้างสรรค์ความดีงามให้กับสังคมประเทศชาติ สืบไป ขอบคุณครับ